วันนี้น้องก็มีสาระเล็ก ๆ น้อย ๆ มาฝากคนรักวัวชนกันค่ะ ถ้าเป็นพี่เลี้ยงมืออาชีพ อันนี้ไม่พรือ น้องไม่กังวล แต่ถ้าเป็นพี่เลี้ยงมือใหม่ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์มาก ๆ ค่ะ อย่างแรกเลย ห้ามตีวัวชนเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าการตีวัวจะทำให้วัวกลัวเรา และเกิดความเครียดได้ แล้วอาจจะพาลไปขวิดได้นะ เวลาพี่เผลอ อันนี้สำคัญมาก ๆ แล้วเวลาขึ้นสนามก็เหมือนกัน เป็นไปได้อย่าไปใช้ไม้เกียจค่ะ วัวอาจจะเผ่นหนีสูนแทนที่ว่าเขาจะสู้ อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ต่อมาอย่าไปใช้วิธีไล่วัวพาไปวิ่งวนในแปลงนาอะไรพันนั้นเลย ไม่เอา แบบนี้เราไม่เอานะพี่น้องนะ นั่นแหละยิ่งทำให้วัวเครียดเข้าไปเลย แล้วก็หมดไฟในการสู้กับวัวตัวอื่น ๆ ได้ อันวิธีที่ถูกต้องนั่นก็คือพาเขาไปเดินตามยาวนน เดินไปตามพี่น้อง พาไปเดินเลยตามยาวนน แต่ว่านั่นแหละ ระวังรถมั่งนะ แล้วที่สำคัญมาก ๆ ในการซ้อมวัวเนี่ย ถ้าเป็นวัวใหม่ก่อนที่จะไปประกบกับคู่ชน ควรจะซ้อมไม่ต่ำกว่า 10 ถึง 15 ครั้ง แล้วครั้งละ 10 ถึง 25 นาทีก็ได้ หลังจากนั้นค่อยเพิ่มเวลาได้ไม่พรือ ส่วนวัวที่เคยชนมาแล้ว ก่อนที่จะจับคู่ใหม่อะ ควรซ้อมประมาณ 2 ถึง 3 ครั้ง โดยเว้นระยะห่างประมาณ 20 ถึง 25 วัน แล้วแต่ละครั้งก็ควรซ้อมประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ จำไว้เลยง่าย ๆ พี่น้อง วัวชนก็เหมือนนักกีฬานั่นแหละ ต้องซ้อมให้ถูกวิธี ดูแลเขาให้ดี แล้วบนเวทีเนี่ยเขาจะโชว์พลังได้อย่างเต็มที่แน่นอน เชื่อน้องต้า